คลิปที่แล้วนะคะแอดได้ทำคลิปเกี่ยวกับว่าคู่แข่งไทยในสัปดาห์แรกณเวลานี้คู่แข่งทั้งสี่ทีมอิตาลีแคนาดาโปแลนด์เกาหลีใต้อยู่ที่ไหนกันบ้างและทำอะไรกันบ้างถ้าใครอยากฟังแนะนำให้ฟังคลิปที่แล้วก่อนคลิปนี้นะคะทุกคนมาคลิปนี้นะคะแฟนๆวอลเลย์บอลต่างขัดใจตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมสาวไทยทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราเนี่ยยังไม่ออกเดินทางจากประเทศไทยมุ่งสู่เมืองปลายทางในสนามแรกอย่างกรุงเมืองอัทัญญาประเทศตุรกีสักทีพูดได้เลยว่าในสัปดาห์แรกที่สาวไทยจะต้องแข่งกับคู่แข่งเหลือทีมไทยเท่านั้นที่ยังไม่ออกเดินทางจากประเทศตนเองก็คือสาวไทยใช้เวลานานที่สุดนะคะในการอยู่ที่ประเทศตนเองข้อดีของการอยู่ที่ประเทศตนเองแล้วก็ค่อยออกเดินทางอย่างที่หนึ่งก็คือเราได้ฝึกซ้อมอุ่นเครื่องในรายการซีเกมมาแล้วนะคะรวมไปถึงถ้าผู้เล่นในสิบสี่คนแรกมีรายชื่อของทัพไดมอนด์ฟู้ดอย่างไดมอนด์ฟู้ดก็ได้แข่งชิงแชมป์สโมสรเอเชียมาแล้วด้วยคือคือสาวไทยทุกคนที่จะมีรายชื่อติดนะคะพูดได้เลยว่าอุ่นเครื่องกันมาหมดแล้วทุกคนนะคะคือยิ่งซีเกมนี่ทางโค้ชได้ให้นักกีฬาลงแข่งสับเปลี่ยนกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะดังนั้นเราจะเห็นว่าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็ไม่ได้ละเลยการฝึกซ้อมไม่ได้ละเลยการอุ่นเครื่องหรือที่เรียกกันง่ายๆคือเราก็กระชับมิตรกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะทุกคนเรากระชับมิตรกับฟิลิปปินส์กระชับมิตรกับเวียดนามกระชับมิตรมาเลกระชับมิตรพม่าและที่สำคัญนะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราก็ฝึกซ้อมทางสุริยศาสตร์การกีฬาก็เต็มที่กับสาวไทยมากๆเลยนะคะเครื่องมือการฝึกซ้อมอุปกรณ์ครบครันมากๆคืออย่างที่บอกเราก็อุ่นใจแหละค่ะพอเราซ้อมในประเทศตนเองมันฟิตร่างกายให้เต็มที่ที่สุดอย่างเงี้ยถูกต้องไหมก่อนที่จะไปสู่ปลายทางแล้วก็เริ่มแข่งเลยทันทีอะไรแบบนี้ถ้าใครได้ติดตามวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเมื่อปีที่แล้วถ้าใครได้ติดตามแอดเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันเราจะอยู่ไปพร้อมกันและเราก็จะรู้ว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยซ้อมอยู่ที่แคมป์ทีมชาติที่กรุงเทพไม่ได้ซ้อมเวลาปกตินะคะทุกคนเราซ้อมเวลาที่ประเทศปลายทางที่เราจะไปเราไม่ได้ซ้อมเหมือนเวลาประมาณแบบแปดโมงเลิกห้าโมงเย็นอะไรแบบนี้เราเลื่อนเวลาการซ้อมนะคะไปซ้อมในช่วงดึกเพื่อให้เข้ากับเวลาปลายทางที่เราจะต้องเจอในอีกหลายๆประเทศอย่างประเทศไทยกับประเทศตุรกีนะคะประเทศปลายทางตุรกีในสนามแรกเนี่ยเวลาช้ากว่าไทยสี่ชั่วโมงในสนามที่สองเราลุยไปเมืองบราซิลาประเทศบราซิลบราซิลเวลาช้ากว่าไทยประมาณสิบชั่วโมงเลยนะคะดังนั้นสองสนามเนี้ยแอดรู้สึกว่าทางสมาคมเนี่ยทางทีมสตาฟโค้ชต่างๆต้องปรับเปลี่ยนเวลาตั้งแต่ในกรุงเทพแล้วเหมือนปีที่แล้วค่ะทุกคนดังนั้นมตหอเลยไม่ต้องห่วงส่วนข้อเสียในการออกเดินทางช้านะคะน่าจะมีข้อเดียวแล้วกันเท่าที่ คิดว่ามันน่าจะมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือสภาพอากาศของแต่ละประเทศ อย่างสภาพอากาศที่ประเทศตุรกีเมืองอัลทัญญาที่เราจะไปลุยในสนามแรกนะคะ สภาพอากาศณเวลานี้เนี่ยและอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศา เอาตรงๆก็ก็เย็นนะ ก็เย็นเลยนะ พอสภาพอากาศเย็นใช่ไหมคะ ในสนามที่ตุรกีอย่างเงี้ยเขาก็เปิดแอร์อยู่แล้ว คือจัดเต็ม ก็จะมีเรื่องตะคงตะคริวนะคะ เกิดขึ้นมาอีก พอเราลุยสนามแรกใช่ไหมคะ ที่ตุรกีสภาพอากาศประมาณ ยี่สิบ องศา สี่นัดแรกเราอยู่ที่ตุรกี สนามที่สองเราบินไปกรุงบราซิลาประเทศบราซิลนะคะสภาพอากาศหนักกว่าเดิมอีกค่ะ สภาพอากาศประมาณ สิบห้า องศาเลยนะคะ ถือว่าทั้งสองสนามแรกอะอากาศเย็นกว่าประเทศไทยเยอะมาก ดังนั้นการอบอุ่นร่างกายนะคะ ต้องมีมากกว่าปกติเหมือนปีที่แล้วเนี่ยที่สาวไทยต้องไปเดินกลางแจ้งทุกเช้านะคะ เดินรับแสงแดดทุกเช้าเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็น ดังนั้นนั่นแหละค่ะ ปีนี้อย่างที่บอกข้อเสียคือด้านสภาพอากาศที่เราจะต้องปรับให้เร็วที่สุดและเราออกเดินทาง ยี่สิบเจ็ด ไปถึงประมาณ ยี่สิบแปด แล้วก็มีเวลาปรับเดินแสงอาทิตย์ตอนเช้าประมาณ สอง วันเท่านั้นค่ะ ก็ต้องรอลุ้นนะคะ อย่างที่บอกทีมแพทย์ทางสมาคมศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาก็ดูแลครบครันครบเครื่องเลยนะคะ ดังนั้นก็พูดได้เสียงเดียวก็คือมตหค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง ทางสมาคมน่าจะดูความเรียบร้อยดูความเหมาะสมแล้วนะคะ ที่จริงเรื่องปัจจัยปัจจัยที่แปลว่าเงินนะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญ อยู่ดีๆก็ใช้ปัจจัยเหมือนใช้กับพระสงฆ์เลยนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ดังนั้นก็ณเวลานี้ประเทศไทยทัพสาวไทยก็ฝึกซ้อมตามเวลานะคะ ปรับเวลาในประเทศไทยให้เหมือนเวลาที่ประเทศปลายทางที่จะไปแข่งนะคะ เพราะอย่างที่บอกตุรกีช้ากว่าเรา สี่ ชั่วโมงนะคะ บราซิลช้ากว่าเรา สิบ ชั่วโมง ดังนั้นก็ ปรับซ้อมเวลาค่ะ ทุกคนเหมือนกับทุกปีเลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะที่สำคัญทางรอบนี้ก็น่าจะเป็นไปตามคาดค่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาก็น่าจะบินตรงไปด้วยนะคะ เหมือนกับทุกๆปี เพราะไอ้พูดเลยว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก ไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ไหนนะคะ โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยแหละ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดเลย ในการเก็บคะแนน World Ranking ที่มันจะมีผลไปสู่การคัดเลือกโอลิมปิก รวมไปถึงถ้าเราไม่ได้ในรอบการคัดเลือกโอลิมปิก คะแนนในปีนี้มันก็จะไปพ่วงกับปีหน้านะคะ และจะได้รู้เลยว่าเราจะได้ไปโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสไหมนะคะ ดังนั้นอย่างที่บอกสำคัญจริงๆ ทัวร์นาเมนต์นี้ แอดเชื่อเลยว่าทางสมาคมนะคะ น่าจะจัดเตรียมความพร้อมอย่างมากเลย ที่สำคัญเราก็มีสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ มอบเงินสนับสนุนให้จำนวนมาก ก็ถือว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เราบิน ยี่สิบเจ็ด ก็ไปถึงประมาณ ยี่สิบแปด นะคะ มีเวลาซ้อมประมาณ สอง วัน ปรับสภาพร่างกายก็ คิดในแง่ดีค่ะ เราต้องให้กำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราค่ะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรค ให้ผ่านพ้นทุกอย่างและทำทุกอย่างให้เต็มที่ในการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสาม ปีนี้มาให้ดีที่สุดให้ได้ ใครจะไปรู้ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ สาวไทยอาจจะสร้างขวัญกำลังใจให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลโดยการเอาชนะ สาม ใน สี่ นัดก็ได้นะคะทุกคน สอง ใน สี่ นัดก็ดี โอ้โหพูดเลย ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ ข้อดีของการอยู่ที่กรุงเทพนานในแคมป์ทีมชาตินาน มีข้อดีอะไรบ้าง และมีข้อเสียไหมในการที่เรายังไม่ได้ไปที่เมืองปลายทางในสนามแรกนะคะทุกคน แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ แสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์นะคะทุกคนอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเมนเล่าสู่กันฟังให้แอดทราบได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่จะเกิดขึ้นในอีก เจ็ด วันข้างหน้านี้ด้วยค่ะ